นะจ๊ะเด้อ น่ารักจริงๆ ตรงนี้ก็เป็นดอกไม้แล้วก็ไม้ประดับสวยๆด้วยจ้ะเด้อโอ้ยโอ้ยโอ้ยกัญญาล้มกับเพื่อนๆจ้า เอ้ยอีกเมื่อ ดูน้องตัวเล็กวิ่งใหญ่เลยจะดีใจดีใจเขาน้อง น้องก็ดีใจทุกครั้งที่ออกมากับกัญญาแล้วจ้ะเด้อ กัญญาพาน้องเดินไกลมากๆ แต่วันนี้ตรงข้างหลังข้างๆก็เป็นที่จอดรถนะคะเพื่อนๆจ๋า ตรงนี้ธรรมชาติสวยงามสุดๆไปเลยนะคะ เพื่อนๆคงสบายดีกันทุกคนนะคะ กัญญาก็สบายดีจ้า กัญญาก็ทำงานเหมือนเดิมนะคะ ก่อนทำงานค่ะ พาน้องสุนัขออกมาเดินข้างใน คงจะไม่ไกลนะคะ เพราะว่ากัญญาต้องทำงาน รีบไปทำงานจ้า ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่รับชมคลิปขอบคุณมากๆที่เข้ามาให้กำลังใจกัญญากัญญาก็ส่งกำลังใจกลับให้เพื่อนๆด้วยนะคะนี่ก็เป็นสถานที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ นะจ๊ะเด้อ น่ารักจริงๆ ตรงนี้ก็เป็นดอกไม้แล้วก็ไม้ประดับสวยๆด้วยจ้ะเด้อโอ้ยโอ้ยโอ้ยกัญญาล้มกับเพื่อนๆจ้า เอ้ยอีกเมื่อชาติสวยงามสุดๆไปเลยนะคะ เพื่อนๆคงสบายดีกันทุกคน มีความสุขมากๆ มีสุขภาพแข็งแรงราบรื่นในทุกเรื่องทุกอย่างเลยและจะได้โชคดีมีชัยนะคะ ด้วยความห่วงใยจากกัญญานะคะ นะคะ เห็นน้องสุนัขกัญญาไหม น่ารักจริงๆ ขาสั้นๆของน้อง สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีอีกแล้วนะคะ สวัสดีตลอดเวลาเลยจ้าจ้า ตอนนี้กัญญาก็ออกมาเดินกับน้องสุนัข ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่รับชมคลิปขอบคุณมากๆที่เข้ามาให้กำลังใจกัญญากัญญาก็ส่งกำลังใจกลับให้เพื่อนๆด้วยนะคะนี่ก็เป็นสถานที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ธรรมชาติสวยงามสุดๆไปเลยนะคะ เพื่อนๆคงสบายดีกันทุกคน ดูน้องตัวเล็กวิ่งใหญ่เลยจะดีใจดีใจเขาน้อง น้องก็ดีใจทุกครั้งที่ออกมากับกัญญาแล้วจ้ะเด้อ กัญญาพาน้องเดินไกลมากๆ แต่วันนี้คน รอบๆนะคะ อากาศวันนี้สุดยอดมากๆ อากาศร่มรื่นแจ่มใสค่ะเพื่อนๆจ๋า เห็นไหมเห็นไหมต้นไม้สวยงามมากๆเลยจ้าทำนะคะ กัญญาก็สบายดีจ้า กัญญาก็ทำงานเหมือนเดิมนะคะ ก่อนทำงานค่ะ พาน้องสุนัขออกมาเดินข้างใน ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่รับชมคลิปขอบคุณมากๆที่เข้ามาให้กำลังใจกัญญากัญญาก็ส่งกำลังใจกลับให้เพื่อนๆด้วยนะคะตรงข้างหลังข้างๆก็เป็นที่จอดรถนะคะเพื่อนๆจ๋า ตรงนี้มีความสุขมากๆ มีสุขภาพแข็งแรงราบรื่นในทุกเรื่องทุกอย่างเลยและจะได้โชคดีมีชัยนะคะ ด้วยความห่วงใยจากกัญญานะคะ ตรงข้างหลังข้างๆก็เป็นที่จอดรถนะคะเพื่อนๆจ๋า ตรงนี้จ้าก็ได้เวลาออกมาเดินกับน้องสุนัขอีกแล้วจ้า ตรงนี้คือขยะนะคะเพื่อนๆ ขยะเขาไม่แยกขยะนะคะ ที่นี่เขาจะสงวน
ยังกลิ่นหอมอยู่นะคะ กลิ่นหอมจากต้นหญ้านะคะ เพิ่งตัดใหม่ๆจ้ะ สวยงามจริงๆนะคะ บรรยากาศดีค่ะเพื่อนๆจ๋า แล้วเจอกันใหม่นะคะ เพื่อนๆจ๋า รักทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีโชคดีมีชัยจ้า ตรงข้างหลังข้างๆก็เป็นที่จอดรถนะคะ เพื่อนๆจ๋า ตรงนี้
นะคะ เห็นน้องสุนัขกัญญาไหม น่ารักจริงๆ ขาสั้นๆของน้องมือหนึ่งก็จูงน้องนะคะ น้องสุนัขจะอีกมือหนึ่งก็ถือกล้องเลยจ้ะเด้อ แล้วก็อีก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 มือหนึ่งก็อะไรล่ะ
ยังกลิ่นหอมอยู่นะคะ กลิ่นหอมจากต้นหญ้านะคะ เพิ่งตัดใหม่ๆจ้ะ สวยงามจริงๆนะคะ บรรยากาศดีค่ะเพื่อนๆจ๋า
หนักอีกแล้วนะคะ ธรรมชาติสวยงามมากๆเลยนะคะ บริเวณนี้บรรยากาศดีๆนะคะเพื่อนๆ ก่อนไปทำงาน
คงจะไม่ไกลนะคะ เพราะว่าก็จะต้องทำงาน รีบไปทำงานจ้า แล้วเจอกันใหม่นะคะ เพื่อนๆจ๋า รักทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีโชคดีมีชัยจ้า ตรงข้างหลังข้างๆก็เป็นที่จอดรถนะคะ เพื่อนๆจ๋า ตรงนี้เรื่องขยะมากๆเลยนะคะ แยกขยะเปียก ขยะแห้ง พลาสติก หรือว่าเป็นกระดาษ หรือเป็นขวด เป็นแก้วเดี๋ยวจะเด้อเขาจะแยกให้สวยงามมากๆเลย รอบๆนะคะ อากาศวันนี้สุดยอดมากๆ อากาศร่มรื่นแจ่มใสค่ะเพื่อนๆจ๋า เห็นไหมเห็นไหมต้นไม้สวยงามมากๆเลยจ้าทำ
ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่รับชมคลิปขอบคุณมากๆที่เข้ามาให้กำลังใจกัญญากัญญาก็ส่งกำลังใจกลับให้เพื่อนๆด้วยนะคะ
ธรรมชาติสวยงามสุดๆไปเลยนะคะ เพื่อนๆคงสบายดีกันทุกคนหนึ่งก็จูงน้องนะคะ น้องสุนัขจะอีกมือหนึ่งก็ถือกล้องเลยจ้ะเด้อ แล้วก็อีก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 มือหนึ่งก็อะไรล่ะนะคะ กัญญาก็สบายดีจ้า กัญญาก็ทำงานเหมือนเดิมนะคะ ก่อนทำงานค่ะ พาน้องสุนัขออกมาเดินข้างในสุนัขอีกแล้วนะคะ ธรรมชาติสวยงามมากๆเลยนะคะ บริเวณนี้บรรยากาศดีๆนะคะเพื่อนๆ ก่อนไปทำงาน
ตรงข้างหลังข้างๆก็เป็นที่จอดรถนะคะเพื่อนๆจ๋า ตรงนี้ยังกลิ่นหอมอยู่นะคะ กลิ่นหอมจากต้นหญ้านะคะ เพิ่งตัดใหม่ๆจ้ะ สวยงามจริงๆนะคะ
บรรยากาศดีค่ะเพื่อนๆจ้า ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่รับชมคลิปขอบคุณมากๆที่เข้ามาให้กำลังใจกัญญากัญญาก็ส่งกำลังใจกลับให้เพื่อนๆด้วยนะคะมีความสุขมากๆมีสุขภาพแข็งแรงราบรื่นในทุกเรื่องทุกอย่างเลยและจะได้โชคดีมีชัยนะคะด้วยความห่วงใยจากกัญญานะคะ
นะคะกัญญาก็สบายดีจ้า กัญญาก็ทำงานเหมือนเดิมนะคะ ก่อนทำงานค่ะพาน้องสุนัขออกมาเดินข้างใน
ยังกลิ่นหอมอยู่นะคะกลิ่นหอมจากต้นหญ้านะคะเพิ่งตัดใหม่ๆจ้ะ สวยงามจริงๆนะคะ บรรยากาศดีค่ะเพื่อนๆจ๋าแล้วเจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆจ๋ารักทุกคนนะคะขอบคุณมากๆบ๊ายบายนะคะสวัสดีโชคดีมีชัยจ้า มีความสุขมากๆมีสุขภาพแข็งแรงราบรื่นในทุกเรื่องทุกอย่างเลยและจะได้โชคดีมีชัยนะคะด้วยความห่วงใยจากกัญญานะคะ
ธรรมชาติสวยงามสุดๆไปเลยนะคะ เพื่อนๆคงสบายดีกันทุกคน
อีกมือหนึ่งถือกล้องอีกมือหนึ่งจูงน้องนะเด้อจ้ะเด้อเนาะก็ <laughs> เริ่มสับสนแล้วเริ่มสับสนแล้วจ้าก็พาเพื่อนๆดูบริเวณ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่รับชมคลิปขอบคุณมากๆที่เข้ามาให้กำลังใจกัญญากัญญาก็ส่งกำลังใจกลับให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ให้ดูธรรมชาติค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้เขาเพิ่งตัดหญ้าใหม่ๆเลยนะคะเนี่ยตรงนี้เพิ่งตัดไปน่าจะเมื่อวานหรือเปล่าหนึ่งก็จูงน้องนะคะน้องสุนัขจะอีกมือหนึ่งก็ถือกล้องเลยจ้ะเด้อ แล้วก็อีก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 มือหนึ่งก็ อะไรล่ะ
นะจ๊ะเด้อ น่ารักจริงๆตรงนี้ก็เป็นดอกไม้แล้วก็ไม้ประดับสวยๆด้วยจ้ะเด้อโอ้ยโอ้ยโอ้ยกันยาล้มกับเพื่อนๆจ้า เอ้ยอีกมือ
ดูน้องตัวเล็กวิ่งใหญ่เลยจะดีใจดีใจเขาน้องน้องก็ดีใจทุกครั้งที่ออกมากับกัญญาแล้วจ้ะเด้อ กัญญาพาน้องเดินไกลมากๆแต่วันนี้ตรงข้างหลังข้างๆก็เป็นที่จอดรถนะคะเพื่อนๆจ๋า ตรงนี้นึงก็จูงน้องนะคะน้องสุนัขจะอีกมือนึงก็ถือกล้องเลยจ้ะเด้อ แล้วก็อีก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 มือนึงก็ อะไรล่ะ
ธรรมชาติสวยงามสุดๆไปเลยนะคะ เพื่อนๆคงสบายดีกันทุกคน
ก็ติดบ้านกัญญาด้วยจ้ะเด้อสวยงาม เหมือนเดิมจ้ะสวยงามตลอดเวลานะคะ
นะคะเห็นน้องสุนัขกัญญาไหม น่ารักจริงๆขาสั้นๆของน้อง
ก็แถวนี้นะคะกัญญากับน้องก็มาเดินเป็นประจำ อีกมุมหนึ่งนะจ๊ะเด้อตรงนี้นะ
ตรงนี้นะจ๊ะเด้อ น่ารักจริงๆ ตรงนี้ก็เป็นดอกไม้แล้วก็ไม้ประดับสวยๆด้วยจ้ะเด้อโอ้ยโอ้ยโอ้ยกัญญาล้มกับเพื่อนๆจ้า เอ้ยอีกมืออีกมือหนึ่งถือกล้องอีกมือหนึ่งจูงน้องนะเด้อจ้ะเด้อเนาะก็ <laughs> เริ่มสับสนแล้วเริ่มสับสนแล้วจ้าก็พาเพื่อนๆดูบริเวณก็เป็นสถานที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ มือหนึ่งก็จูงน้องนะคะ น้องสุนัขจะอีกมือหนึ่งก็ถือกล้องเลยจ้ะเด้อ แล้วก็อีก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 มือหนึ่งก็ อะไรล่ะ อีกมือหนึ่งถือกล้องอีกมือหนึ่งจูงน้องนะเด้อจ้ะเด้อเนาะก็ <laughs> เริ่มสับสนแล้วเริ่มสับสนแล้วจ้าก็พาเพื่อนๆดูบริเวณนะจ๊ะเด้อ น่ารักจริงๆ ตรงนี้ก็เป็นดอกไม้แล้วก็ไม้ประดับสวยๆด้วยจ้ะเด้อโอ้ยโอ้ยโอ้ยกัญญาล้มกับเพื่อนๆจ้า เอ้ยอีกมือนะคะ กัญญาก็สบายดีจ้า กัญญาก็ทำงานเหมือนเดิมนะคะ ก่อนทำงานค่ะ พาน้องสุนัขออกมาเดินข้างในคงจะไม่ไกลนะคะ เพราะว่ากัญญาต้องทำงาน